เป็นซ้าตั้งแต่อายุเข้าเลขสามแล้วกราๆสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่ลองมาหมดแล้วค่ะคีมแพงเข้าคลินิกไปทาเลเซอร์ทำยังไงก็ไม่หายจิตใจซื้อมาทานแค่วันละหนึ่งเม็ดพี่กินไปแค่1เดือนเท่านั้นเองเพราะฟ้าพี่อ่ะมันจางออกเกือบหมดเลยหน้าพี่เนี่ยก็เป็นปื้นเลยแค่แอบอายอยู่เหมือนกันนะคะพี่ชื่อพิจุอายุ4 2ปีเริ่มเป็นฟ้าตั้งแต่อายุเข้าเลข3ามแล้วก็ราวๆสิบกว่าปีแล้วเนาะที่พี่พยายามรักษามาโดยตลอดอ๋อพี่ลองมาหมดแล้วค่ะคีมแพง เข้าคลินิกไปทําเลเซอร์ทำยังไงก็ไม่หายถึงแม้พี่อายุเยอะแต่ใครว่าเราต้องหยุดสวยด้วยล่ะคะพี่รู้จักออเรลตาจากเพื่อนที่ทํางานคะ่ะทีแรกเข้ามาทํางานใหม่ๆพี่ก็เห็นหน้าเขาเป็นฝ้าเหมือนพี่นะคะแล้วอยู่ดีๆหน้าเขาก็ดีขึ้นคิดดูจากคนที่แต่งหน้ากบฝ้าไม่มีจคะค่ะพี่ก็เลยถามเขาเขาก็เลยแนะนําวิตามินสลายฝ้าออเรลตาคะ่ะแต่พี่ก็ยังไม่ซื้อมานะลองหาข้อมูลดูก่อน เพราะมันเป็นการกินด้เนาะมีออยอมีส่วนผสมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วพี่ก็ไปหาดูเจอรีวิวเยอะแยะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานค่ะแค่วันละหนึ่งเม็ดพี่กินไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองโชคดีด้วยแหละที่ฝ้าพี่ไม่ได้หนามากหน้าพี่เนี่ยก็เป็นปื้นเลยแค่แอบายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองดูภาพพี่ใต้คลิปได้เลยนะคะตอนนี้ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีวันนี้